เอามาให้ด้วยกัน
อะไรแม่แม่แม่
โอ้โหปลานะไปตึกไปเด็ดมาไปตกมาเนาะ
ไปเก็บมา <laughs> ไปเด็ดมาจากต้น
ปลาดูนะลำพึงไปซิดเด็ดมานะคะเพื่อนๆนี่นะลำพึงมือโปรเลยโพฟี
ไปเด็ดมาจากในน้ำ
อ๋อทิโท
โตบัก
โตบอกไงเลยมื้อนี้มากินกัน
เอาเหงือกออกกันนะเพราะเดี๋ยวแอลต้องกินหัวนะรู้
ใช่ไหมหนูชอบกินหัวนะจริงๆขอบคุณหลายๆค่ะ
เออนะเอาเหงือกออกไปหมดแล้ว
บ้านนี้พลาสติกก็ไม่มีต้องรอกระดาษ
เอาพลาสติกอะไรอีกล่ะ
ฟอยอ่ะ
มันหมด
อ้าวคือบอบอก
จะรู้แล้ว
เกลือโรยนิดนึงหน่อย
มี ไม่
เค็มแล้วนะเดี๋ยว
จะหาเรื่องอะไรยาลำพึงมันชอบใส่เค็มๆแล้วเธอ
กินไม่ได้เดี๋ยวกินไม่ได้อ่ะ มีไม้จิ้มฟันจิ้มให้ปิดมันปิดปากนิดหน่อยปิดท้องมันหน่อยไหมไม้จิ้มฟัน
มันก็ไหม้ดิไอ้เหล็กเสียบไอ้
เย็บปากมันเออ
เอ
เย็บท้องมันเย็บท้องมัน
แอล
จ้ะ
เธอจะเอาเหล็กมันไว้ทำไมเนี่ย
เอาก็ตั้งไว้นั่นแหละ
โอ้ยมันมีเหล็กแล้วมันใส่ได้ที่ไหน
ไม่ได้
อาชนแก้ว
เนี่ย แก้วนะ
นุ่น
ค่ะเรียบร้อย
ไหนแก้วอยู่ไหน
ถือไปขวดใหญ่มาดำ
เอาแล้ว
ยายแล้ว
จ้าจ้าอามาแก้วไหน
ขอบคุณหลายๆ
เอาต้องมันจะเอาแก้วสั้น
เอาไหนก็เอา
ขอบคุณค่ะพูดเลยค่ะ
จะไปบังกล้องเขาทำไมอ่ะ
นู่นกล้องอยู่นู่น
บ้องที่ไหนล่ะ
นี่เหรอกล้อง
เออ ไม่นึกว่าเขาตั้งตรงนี้ โชคดี
โพสโชคดีเพื่อสุขภาพและมิตรภาพ
แข็งแรง
อีกทีนึงจะได้ดื่มเยอะ
ทีนึง
อร่อยปะหนูว่าอร่อยอยู่นะ
อร่อยแซ่บ ฝืด
เพื่อนบอกมากบานดิ
บอมันฝืดนิดนึง
ๆงานนี้มันท็อกขึ้น
เอาเหรอทับท้องหรือท้องกัน
ร็อกกัน
ท้องเขินอ่ะ
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่แก้มหนูแดงแดงทุกทีเลยแหละ
ว่าไงจ้าคุณหนู ว่ายังไงคะ
ใส่แล้ว
อืม
ใส่แล้ววันนี้มากินหมูเนื้อย่างเกาน้องแอลนะคะไม่ใช่เกาหลี <laughs> วันนี้มากินเนื้อย่างเกาน้องแอลค่ะ
เขาเรียก
แม่ หมูกระทะก็ได้ <laughs> น้ำจิ้มแม่มาทำให้ค่ะแล้วก็ตับแล้วก็นี่เนาะ spontan กันเพราะว่ามื้ออื่นเนี่ยแอลจะไปเบอร์ลินนะคะเพื่อที่จะไปต่อพาสปอร์ตนะคะ ก็เลยมา นอนบ้านแอลนะคะเพราะว่าต้องออกกันแต่เช้า
เธอ พูดใส่คลิปมาเลยหน่อไม้นะเดี๋ยวเราจะได้เปิดฟังแล้วเดี๋ยวเราลืม
คุณนะ แต่ละคนนะคะ เออ
โอเคไหนนะก็
นี่
Und verbrennt hier.
วันนี้มากิน หมูกระทะกันจ้า เออเนาะโอเคแล้วก็นั่นเลยจัดเลยน่ะ
Ist egal. Im Bruch, wo wir gefahren sind,
Yeah.
ja, Brese Bruch.
Drei Breze
Und dann gibt es Brese im Marsch.
Oh, alles
Und
Hansi.
ja, und dann gibt es noch ein Brese,
<laughs> Yeah. เออ
gibt es nicht mehr, ist mitten im Feld.
Yeah.
Das war mal ein Dorf bei Wustrow.
ร้อนเร็วเนาะ
Gibt auch noch ein Brese, aber ist schon 500 Jahre weg.
น้ำส้ม เขาทำผ่านไปแล้วไง
Alles Hansi.
All seine Verwandtschaft da.
<laughs>
ไม่เป็นไรเพราะว่าหนูเปิด เนื้อจะใหญ่ๆหน่อย
แขนสั้นนั่งตรงไอ้คนแขนสั้นน่ะนั่งตรง
Und wie geht's?
เธอไม่มี ไอ้นี่เหรอ
Weiter kommt er nicht mehr ran, ne?
ไอ้ดอกเดี๋ยวคอม
ไอ้นี่
นะ แม่เอาตามสบาย
ไม่เธอไม่มีหมูไอ้แว็กไอ้ที่ชิ้นๆของฝรั่งเหรอ
ที่ตักน้
ก็บอกว่าหนูลืม
แล้วทำไมไม่บอก แล้วก็บอกให้ซื้อแต่น้ำมัน
เจ้าเว้าและ เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดผักท่านผักอยู่บ่ค่อยได้ยินนึกว่าหน้าแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วว่าแล้ว
มาย่างให้เราก็ได้ มึงจะถามทำไมอ่ะ
อันนั้นมันเป็นคล้ายๆหมูสามชั้นไงเอามาย่าง
มาทำมันมีน้ำมันหมูได้
ก็นั่นแหละแต่หนูไม่มีหนูก็บอกหนูลืมไง
เขาไก่มาย่างให้เขา เขากินได้อยู่หรอกนี่ ไม่เอาน้ำมันหมูมาเทนี่ไงมันจะได้ไม่ติดไง
โอเคเอาละแม่ครัวหัวหมากมาแล้วแต่ค่ะ บ้านแอลลี่หรอก ผู้ใดจะมาใหญ่เท่าบ้านแอลลี่นี่
Hol dir eine neue Ofen
อย่าเด้อ
อย่าเด้อ
อย่านะจ๊ะ
อย่ากินแหม อย่าจม
Was hast du geholt?
เออ จริงๆแล้วจะใส่ทั้งต้นเลยนะไม่ต้องหั่น
พูดใส่ใช่ไหม
ฮะ
พูดใส่ใช่ไหม
อย่างรีบร้อน ก็ดูดิ ก็น้ำหนูเล่นใส่น้ำเยอะไป
น้ำอะมันต้อง
ใจร้อนกระทะที่เมืองไทยมันก็เท่านี้แหละโพส
นี่เขามีรุ่นใหญ่จ้ะ
อ้าวเหรอ
มีนะใหญ่ขนาดนี้
ข้างบนสูงกว่านี้จ้ะ
นี่ใหญ่ขนาดนี้ของน้ำมี
อ้าว อ้าว
เนี่ย
แบบนี้เลยนะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ที่ ตรงเนี้ยที่จริงมันต้องสูงกว่านี้จ้ะ
เหรอ อ๋อเหรออ๋อมันตุนมันนั่น
มันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่ไม่ได้ใหญ่ตามหม้อไงใหญ่ตามนี่
เออ
ไม่เป็นไรเอาน้อยเออเอาน้อยหน่อยพอ
เออดันลงเออ
นี่แหละพอจบ
ฮะ
Nudeln ein bisschen. Schon fertig?
หนูไม่มีกระบวยตักน้ำเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยว
Sellerie noch nicht fertig.
เดี๋ยว
Gib mal Nudeln ein bisschen hin.
โอเค
Sellerie noch nicht.
โอ้
ใครเคยยังไม่
มันไม่ได้คีบหรอกมันไม่ได้มันก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ได้คีบมันนี่ให้หนูหรอกให้ลวก
มันบอกว่ายังไม่ถูกที่พูดเนี่ย
เขากลัวหนูจะรีบผักให้เขาไงหนูบอกไม่ได้คีบให้หรอก
เออ
อะไร
ทางนู้นมีช้อนตรงนี้ไม่มีช้อน
หนูก็ไม่มี มีเข้านี่แหละหนูไม่มีเหมือนกัน น้ำซุปโอเคไหม
มันไม่เดือดมันถึงผักไม่สุก
อ่า รู้สึกว่าไฟมัน
ที่จริงอะมันต้องให้ตรงนู้นเนี่ยต้องให้ร้อนมา
อ่า เออน้ำต้มอะเนาะ
เออ
มันตะกี้ไอ้นั่นมันก็ร้อนอยู่นี่ไงดูในหม้อเลย ใครไม่ได้ขับรถ
บอกแล้ว
นี่ไงคนขับ
ก็ใช่ไงบอกว่าหนูบอกว่าก็ต้อง ไม่เป็นไร ก็ต้องไม่ได้ขับรถหรอก
อืม
Karotten.
มันต้มน้ำซุปมันไม่ได้ใส่อะไรเลย ไง
Aber ich sag mal, ich hab noch genug.
ผักเผือกไม่เอามาเลยเอาแต่น้ำมาเหรอ
ก็มันมีแต่น้ำกับเนื้อไก่แล้วทำไง มันไม่ได้ใส่อะไรเลย
เออ
ต้มน้ำซุปต้องใส่กระเทียมดองแล้วก็ใส่นี่ถึงจะแซ่บ
นี่ไง เนี่ย
เขาจะต้องใส่พวกแครอทอะไรลงไป
รสดี
ก็มันไม่ได้ใส่อะไร
ด้วย
ใส่ใจ ใจก็ไม่ได้ใส่
เข้าใจไหมความอยากน่ะนึกไม่ออกว่าจะต้องใส่อะไร
แม่หาของเอง
โอ้ยไปว่าเขา ย่างให้แกหน่อยตับเนี่ยมันสุกแล้วนะสุกเนี่ยแหละเอา
ก็ย่างให้แล้วไง นะก็ย่างให้อยู่นี่ไง
ตับให้แกไป
แม่หนูนั่งตรงไหนอะ
นู่นเนี่ยแขนสั้นนะเขานั่งตรงนี้
ว่าไปนู่นเลย
จ้าแม่ข่อยแล้วแม่ข่อยแล้ว
อ่ะก็บอกแล้วแขนสั้นให้นั่งใกล้ๆ ขวดกับบอไม้คุณไปย่างไปเอาขวดอีก
โพส
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ
Lecker,
อย่า
lecker Stück Suppe.
รักนะจุ๊บจุ๊บย่ารักนะจุ๊บจุ๊บ
Ja. Ja. Was ist das da?
อันไหนแก้วหนูอันไหนแก้วแม่
เนี่ย
Ach, selber
อันนี้แก้วฉัน
Mal lieber oben. Fertig schon? Nee, ne?
อยู่ไว้สนิท
ตับมันหนาไป
So, Leber fertig?
ย่าง
Fertig? Oder geht hier rüber?
พี่เฟติ
ตับมันหนายังกับแบบ
แพ้พริกแล้วเขากินแบบนี้แหละสุด
ก็ดูคนทำที่ตัวหนาขนาดไหน
แม่นั่งไหนอะ
ฉันก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะแก้วที่อยู่ตรงนั้น
เขาแฟร์ทิกแล้วพี่ลำพึงตับป้าตับกินได้แล้วเนี่ย
มา
เชื่อหนูสิ
ฉันจะมากินตับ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 
ตับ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 
เอาไปสองอันเลย
เฮ้ยแม่ว่าแล้วมันจะแตกนะไอ
ไปตกตรงน้ำแม่มึง
Teile?
แอลมาตั้งอะไรตรงนี้
B, ne?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตกไม่แตก
Hey, ehrlich.
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่แตก
ไอ้
Langsam, langsam, langsam.
นะ อันนี้แก้วไอรี่นะ
อ้าว
อันนี้แก้วไอรี่นะเนี่ยมันยังสั่นๆอยู่เลยหนูเพิ่งวาง
ว่าได้ว่าสิบกินแก้วสูง
ยังไม่ทันเมาเลย
ไม่ใช่มันสะดุดไป
Oh, fertig.
นี่แฟติกเห็นไหมบอกแล้วไม่
นิดนี่เป็นไร
ยังบ้านข่อยมีคนใส่
เสร็จ
น้ำมันยังไม่แห้งไม่เป็นไร
แล้วเธอจะเก็บไว้ใครกินผักอ่ะ
เอาแม่ก็อยากแม่จะกินแม่ก็บอกหนูสิหนูจะตักมาให้แม่
อันนี้มันไม่สุก
ถ่านดับละ
เอา
ไม่มีถ่านเพราะน้ำลงไปเชื่อฉันเถอะ ไม่ได้กินดอกแก้ว
เอาตักน้ำออกให้
ยากสิ
เอ้ยมึง
มันจะได้ไม่ล้นเอาตักน้ำออกให้แล้ว
เออตักไปให้ฮารุบันน่ะน้ำซุปอะ พอดีแหละไอ้ชาลีมารับก่อน
เดี๋ยวเพิ่งเบื่อมันนะ
เอาผัก
ที่กูเบื่อเพราะอะไรรู้ไหมอีหนู
ไป อะไรอีกล่ะ
เอาน้ำจิ้มอยู่นี่เด้อ
ค่อยอีซ้ายเอาถ้วยอีฝามาเอาช้อนตักอีฝามาให้เออเอาซุปมานี่
อ่ะ
น้ำจิ้ม
ใส่น้ำใส่น้ำ แมวนี่
อือเหรอ
Langsam Reis.
เอ อ
Was ist das da drin? Spargel? Nee.
ไม่เอากระมุ้ยจะซุปอ่ะ
อ๋อแล้วก็ไม่บอกว่าผักอยู่ในหม้อซุปแล้วไปหั่นสดมาอย่างดี แถวเอ้ย ท่านลอง
แคลอรี่กินสดก็เอ้ยกินไม่สุกก็อร่อยว่ะ
อืม
มันหวาน
ชอบกินสด
แดกแม่งโลด
แล้วไปคาวให้มันร้อนเหรอลูก
มาไปพูด ขออนุญาตไปหยิบลักขวดมาแล้ว
เอามาเลยสองขวดแล้วก็ขวดนั้นเดี๋ยวเอามาเลย ทันไหว้หมดแล้วก็กินเบียร์ห้องหลาย
กำลังเลย
เว้ยอยากยังก็บอกเลยว่า
ยายขอน้ำจิ้มหน่อย
ไม่ได้ครับเลย
ถ้วยแกไปไหนอ่ะ
ไม่มีหนูไม่มีถ้วย
Über Nudeln.
เอา
Aber
นี่ไง
müssen Nudeln da rein erst oder?
เอาไป
แล้วหนูอ่ะ
เออสบาย บ้านใครล่ะ
หนีมาบ้านเขาก็บ้านใครล่ะบ้านใครล่ะเนี่ย
เอากระถามหนูไม่มีถ้วยหนูก็บอกว่าสบาย ถ้าคือสิ
เอาแก้วมา เนี่ยแก้วใครเนี่ย แก้วลองคุณ ขอบคุณจ้า
นะ
มันสุกแล้วมันจะแข็ง
ยัง
อ่างก็ไม่กินแต่ฉันก็ไม่กิน
แบบ
มันหวาน
ถ้ามันหมักอะไรแม่
อย่าลืมน้ำจิ้มนะจ้า
หนาวป่ะแม่ แม่เดี๋ยวหนาวสิแม่ ครับครบองค์ประกอบแล้วก็โอเคอีกทีนึง
จ้า ไม่ครบก็ยังอร่อยเลย
หลายคนไม่ทันกินอ่ะหม้อมันเล็กไป
วันหน้าหนูจะสั่งหม้อใหญ่กว่านี้แม่ค้าได้ยินไหมคะ
ไม่ต้องสั่งหรอกมันเล็กไป
ที่จริงทำเองก็ได้ไม่ใช่หรอเมื่อก่อนเนี้ย ทำไม่ได้นะ
ฮันซี่เขาทำได้
ไม่ได้
ฮันซี่คันเบาเนอะ
เนี่ย
oder?
คันอีก
Das Blech, Eisen kann auch.
หันสิกระพูดละเอียดน่ะ
<laughs>
เยสกระพูด
Wieso das denn?
เฮ้ยของฉัน โอ้ รักของฉันเฉยเลยเดี๋ยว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 ยังไม่ได้กินจะกินเลย
<laughs> หนูนึกว่ามันนั่น
มันหล่นนะ
ขโมยของฉันเฉยเลยนะ
แซ่บดิเลยธรรมชาติ
ย่างไปทางต้มมันโลด
เฮาตรงยางมันสุกไงมันจะหวานเนาะ
เออ อืม
แหมเราอุตส่าห์ของเราลงแช่น้ำ
ลูกค้าแย่งเนื้อหมูกันแล้วนะจ๊ะ
รัก เออ ชิ้นเดียวนี่แหละรักของเราเฉยเลยอ่ะ
อืม หมูหวานตับหวานจะตาย
ฉันไม่ค่อยกินตับ
น้ำหวานเนาะ
Sellerie schon fertig dafür? Hier.
แต่เราไม่กินเยอะไงนะกินแบบ พอมีเลือดลมไง
เขาบอกว่า
ไอซ์ไอ ซ์
Ja, Salat und
คนไอซ์น้อยให้กินตับ
ไอซิงคืออะไรวะ
ไอซ์ธาตุตับธาตุเหล็ก
ไม่ต้องสุกก็อร่อยแล้วว่าผักเนี่ย
เล็กธาตุเล็ก
ธาตุเหล็ก
ผักอร่อยไม่ต้องสุกก็อร่อยแล้วเซลลี่อ่ะ
nicht alle Sellerie.
โอ้ก็ดูคนตัดหน่อยสิ ขนาดผัวนอนขนาดไว้ด้านนอนอยู่บนเตียงนึกว่าชัดเพียงมุสลูส ไม่อยากไปทำงานนะวันนี้ต่อไข่ยังนะ
จะตักกินไปหมดแล้ว
ยังไงไข่ยังอยู่
ไหน
นั่นไงเอ้ามีอีกมีอีกมีอีก
มี แต่เปลือก ยังไม่ได้เอาขึ้นเลยคุณหนูใส่ปากแล้ว
แดงตักอันสุกเอาขึ้นตักอันสุกขึ้น
เดี๋ยวสุกแล้ว
อันไหนสุกก็ตักขึ้น
เดี๋ยวสุกก็ตักไปเลยความก็ตักใส่ถ้วยก่อนเลย
เออตัก ถ่วงเด้
แหมเราอุตส่าห์หมูมาต้มรักเราเฉย ทำไมแบกมันได้กินนะเนี่ยชิ้นแรกเนี่ย
เออ
เอาน้ำใส่มา
เดี๋ยวสิ ใส่ผักก่อนไหมค่อยใส่น้ำ
ใส่น้ำก่อนแล้วค่อยใส่ผัก
เออเอาโอ้สิอีก
บอกว่าคุณจะบ้าตาย
จำเวรโอ๊ย กินน้ำหวานดีกว่า
กินน้ำหวาน
หมุนจังเลยยังไม่แก่เลยนะ
เดี๋ยวเอาไปเขาเอาถ่านมาอีกไหม
อะไรนะ
ถ่าน
เออแน่นอน
เนาะ
โอ้ยตกแค่นี้เองนะ ไม่ได้เห็นหรอกกระดาษไม่ใช่วะ
มันมีกระดาษ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลงมาแล้ว Mausi komm. Ich hab ein bisschen gegrillt, hab ich doch gesagt, stinkt?
Nö.
Ja, nee.
So gut so.
Lagerfeuer.
Ja.
Lagerfeuer hat sie auf den Tisch gemacht hier.
เขาดูแข็งแรง
Ja.
Ja, mit Eierkohlen.
ขึ้นว่ะ เขาดูแข็งแรงขึ้นนะ
Begeht
Gut.
เขาแข็งแรงเออเขาแข็งแรงขึ้นเนี่ย
Dankeschön.
บ้านไหนวะบ้านแอล
บ้านแอล
Was trinkst du denn hier?
เอาบอกแอลบอกคุณแล้วไงว่าแอลจะ
Willst du vergiften?
Kugelbier, Weißbier.
ย่างเนื้อย่างอยู่ในบ้าน
อ๋อ
คนก็บอกว่าเป็นหยังหันบ่เป็นหยังแหละห้วย
Energiereich. Das ist energiereich und Kalorien.
บ้านผู้ใดล่ะเฮ้อ
Ja.
บ้านแอลแหม
Das bisschen Essen kann ich auch trinken.
หืมอะไร
Asthma ähnlich.
ว่ามีพัดคนสนุกนะเนี่ย
Ja. Hm? Ist Vererbung.
เออเดี๋ยวก็มาแก
พัด
เรียนเอา
ไปบวชอยู่อย่าพูดเลย
พระเจ้ไปบวชอยู่
Und was hat sie gekriegt?
เดี๋ยวมีโอกาสดีๆ
Sauerstoff
เอาเยอะกว่านี้แล้วย่างแบบนี้แหละ
und Inhalation viermal am Tag im Krankenhaus. Und irgendwann
ย่างสองเตาเลย
ไอ้นี่ทำข้าวเกรียบปาก
haben sie ihr was mit einer Maske
หม้อ
เหรอ
zum Atmen.
แล้วจะทำก๋วยเตี๋ยว
Und dann
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเกรียบกับหม้อแกงเขาท
hat sie Spray,
อ๋อโอเคจ้ะ
Asthma-Spray.
Ach so,
เอามีข้าวเกรี๊ยวปากหม้อมาเหรอ
mit Schnüffeln nicht rumschnüffeln.
มีก็ซื้อจากที่นี่ซื้อไปตั้งแต่เป็น
ไส้อะไรหมู สับ
Geht ja nicht.
จะใช้หมูสับใช่แต่ไม่เอาไส้
Die
หวานนะ
Bronchien total zu.
ก็ไม่ใช่ไส้หวานไง
ำทำไมอ่ะไส้หวานก็อร่อยนะนะหนูว่า
Deswegen haben sie Verdacht auf Lungenentzündung gehabt.
ไม่หวานข้าวเกรี๊ยว
น้ำไม่กินเหรอโอเค
Aha.
หมูสับไอ้
Arzt aber
ตัวเองไม่
ผ้า ธรรมดาผ้าโทเลนี่
10 Jahre hat sie doch
ที่ว่า
แหละ
nicht geraucht.
ไอ้เสร็จปากหม้อนะแล้ว
Naja.
ผ้ากระบางไม่ใช่ผ้ากระบางเป็น
Nee, hat sie nicht nur Cannabis.
ผ้าแบบคล้ายๆผ้าดิบอะ
Sie hat nur
อ๋อ
แต่มันเป็นผ้ารีวายอะ
Taschenrauch, sagt sie.
โอเค
Kann ich mir nicht vorstellen.
ต้องใช้ผ้าขาวบาง
ผ้ากระบางบางไป
Nicht Zigaretten geraucht als
ไม่
Mädchen mit 21,
บ่แล้วจะเคือ
25,
เนี่ย
nicht mit
Dann trotzdem.
ภาษาเรียกอะไร
กูบอกไปแล้ว
มารยานนะ
Der Arzt wollte wissen, ob die
มารยานะใช่
Nikotin
กัญชามารยานะ
Naja, natürlich.
hat ein Problem, ob da, wenn Nikotin wieder reinkommt, dass das wieder rückfällig wird oder sowas.
มาบยันนะ เส้นหงละแซ่แล้วแซ่แล้วแซ่
Das wollte er wissen.
Richtig.
แล้ว
Und auch wenn sie hier an der Rauch mitrauchen,
เอาใส่กวางให้เลย
passiver Raucher.
Jawohl.
อะไรใส่กวาง
Ne?
Das ist gefährlich.
แต่ก่อนเนี่ย
ใส่กวางฝรั่ง
จะจบอยู่แล้วจะนึกถึงไส้กรอก
พอเข้าใจมัน
ใส่กรอกก็หลังแต่นี่มันไอ้ตอนเล็กก็ใส่ได้ไง
อ๋อ
แล้วยังปิ้งปู อัดก็อร่อยนะ
Mein Vater, der fing auch als junger Mensch an zu
มีปูอัดนะเห รอ
ปูอัดย่าง
rauchen.
อ่า
Und Opa, der war
ปูอัดที่ฮอลแลนด์เห็นไหมบาท 29 เองนะเอียง
sehr sparsam. Der hat sonntags
แพ็คหนึ่งอะเห รอ
เอามากินเล่น
vormittags eine halbe Zigarre und
เฉยเลย
วันนั้นน่ะ
nachmittags eine halbe geraucht. Mehr nicht.
แหม พริกแกงก็เอาฉันไปเฉยไอ้นี่ก็เอาไปเฉยเงียบ
Das war ja Zigarre.
เออติดไปเฉย
เลยนะ
Naja,
ลืม
das war so.
เขากินหนูไม่ได้กินนะเขากินเล่น
Aber das ist so, Sind die gemacht worden.
แสดงว่าพวกน้ำไม่ชอบ
กินไปกินมาเปรี้ยวจิ้ม
Und zum Militär muss das verrauchen.
น้ำไม่ แซ่บ
Und dann haben sie mit Zigaretten versorgt, das war das Wichtigste.
Richtig so.
Das haben sie von Anfang an.
สำลัก
Ja, natürlich. Du, und viele sind da früh
เด็ก เสิร์ฟเสิร์ฟหน่อย
kaputt gegangen. Die haben das bisschen Essen, was sie hatten,
ได้ได้ได้ ไอ้มีปัญหาคนผักให้หนูหน่อย
getauscht gegen Zigaretten.
คนผักให้หนูหน่อย
Ja, weil das
โหมันยังไม่ได้เปิดเลยนะแล้วมันจะเปิดไงวะ
in war. Das war damals in. Und wenn einer nicht geraucht hat, also das ist gar nicht der Mann.
เติม น้ำหน่อยน้ำหนูน้ำแห้ง
Und eine Pfeife.
Ja, du bist
<laughs>
ในโหลมีน้ำไหม
Arschloch, du bist.
Ja, genau.
อยู่ในเหยียบมี
Aber wenn es in hart auf hart war, auf einmal waren die da und haben alles geregelt. Gerade hatten die. War immer der, machen wir jetzt, machen wir
Ja,
jetzt.
ja,
Stift in die Hose.
เจ๊ตักนี้ขึ้นเลยนี่มันสุกแล้วเนี่ยเส้นเนี่ยตักขึ้น
ja,
Dann waren wir mal mit den Nichtraucher gefragt wieder.
อิ่มแล้ว
ja,
Wenn hart auf hart ging.
ja, richtig so.
Weil die anderen.
Nur kleine Nägel. 6 Wochen, dann same Ping-Pong gut. Dann 2 Monate schon alles überall vorbei.
Ja, da kannst du nicht mehr machen.
Streukrebs.
Ja.
อุ้ย
Ja, haben darfst du nicht.
เป็นอีหยัง
ให้เช็คมายุ่งอะไรกับของฉันเนี่ย
ไม่รู้
ฉันรู้จักเปิดฉันไม่ได้ดีน้อย
กินเสร็จแล้วก็ล้างถ้วยช่วยกัน
เห็นไหม จ้ะ เก็บจานมา
ขอบคุณมากๆที่มาใช้
บริการ
บริการร้านอาหารของสาวเมืองเกินร้อยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวต่อที่เบอร์ลินนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณอาหารสำหรับเย็นนี้นะคะ
ค่ะ
อิ่มไปอีกวัน
ค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เกือบเข้าไปก็ไม่ได้ขัด
ๆเลย
Ja, eine kleine Industrieeinheit.
แล้ว300ที่นั่นโอนให้มันอ่ะฉันก็โอนคืนในนัดมันไปนั่นแหละได้เอียด
Wenn ich
มันก็โทรมาหา หนูหนูไม่มีให้มัน
Musik ablegen müssen, dann Wasser süßen.
มันบอกว่าเพื่อน